หกนักเตะวันเดอร์คิดยุคใหม่ทีมอาร์เซนอล ว่าด้วยนักเตะจากเด็กอะคาเดมี่เลือดใหม่แต่ละสโมสรจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ไม่เยอะเท่าที่ควรด้วยปัจจุบันเกิดการแข่งขันสูงภายในทีมชุดใหญ่เพื่อนำความสำเร็จสู่ทีมด้วยการลงทุนซื้อนักเตะระดับสุดยอดของสโมสรนั้นๆและพร้อมใช้งานได้ทันทีเด็กจากอะคาเดมี่จึงไม่สามารถสอดแทรกขึ้นติดชุดใหญ่ได้เหมือนในอดีตอีกต่อไป นอกจากผู้จัดการทีมนั้นจะมองเห็นความสามารถของทีมเยาวชนบางสโมสรอย่างบาร์เซโลนา อาร์เซนอล ดอร์ทมุนด์ โมนาโค ยังคงสร้างทีมด้วยเยาวชนจากสโมสร แถมบางครั้งยังซื้อนักเตะที่มีความเก่งด้วยพรสวรรค์มาตั้งแต่เด็กมาปั้นเพื่อเป็นอนาคตของสโมสร จึงเรียกได้ว่าวันเดอร์คิดแห่งวงการลูกหนัง มาดูกันว่าทีมอาร์เซนอลจะมีใครกันบ้างครับ อันดับหนึ่ง บูคาโย ซาก้า อายุ สิบแปด ปี ตำแหน่งปีกซ้าย หนึ่งในนักเตะที่มีสัญชาติอังกฤษที่ไต่เต้ามาจากเด็กอะคาเดมี่สโมสร ก้าวขึ้นมาในยุคของอูไนเอเมรี่ อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลด้วยตำแหน่งปีกซ้าย ซาก้ามีความโดดเด่นด้านความเร็วจัดไปกับบอลได้ดี ในยุคของเอเมรี่ฝีเท้ายังไม่เข้าที่ พอเปลี่ยนมาเป็นอาร์เตต้าและถูกถอยให้ลงมาเป็นวิงแบ็กจำเป็น เขาก็ตอบแทนด้วยผลงานที่น่าเหลือเชื่อ สามารถยกระดับขึ้นไปเป็นตัวจริงถาวรที่ทีมจะขาดไม่ได้ โดยฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสาม เกม ทำไป สาม ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ในทุกรายการ อันดับสอง กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ อายุ สิบแปด ปี ตำแหน่งศูนย์หน้า ดาวเตะสัญชาติบราซิล ที่โดนอาร์เซนอลซื้อตัวมาจากสโมสรอีทัวโนในลีกบราซิล โดยมีแมวมองอย่างเอดู ตำนานกองกลางทัพอาร์เซนอล ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นผู้บริหารทีมด้วย ถึงจะมาในยุคของอูไนเอเมรี่ แต่เขาก็ไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าที่ควร นอกจากจะเป็นถ้วยเล็กเท่านั้น มาร์ติเนลลี่ เป็นนักเตะที่มีความเร็ว ยิงคม ไปกับบอลได้ดีเยี่ยม ถือว่าเก่งครบเครื่องของดาวยิง นี่คือตัวความหวังในแนวรุกของทีมเลยทีเดียว ผลงานเด่นชัดคือการลากบอลจากครึ่งสนาม แล้วไปทำประตูได้ในเกมที่เสมอกับเชลซี สองสอง เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา สามารถแจ้งเกิดในฐานะดาวรุ่งของทีมได้ในขณะนี้ โดยลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบหก เกม ทำไป สิบ ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ทุกรายการ อันดับ สาม รีดเนลสัน รีดเนลสันอายุ ยี่สิบ ปี เล่นในตำแหน่งกองหน้าและกองกลางตัวรุก เป็นอีกหนึ่งในนักเตะที่มีสัญชาติอังกฤษที่ไต่เต้ามาจากเด็กอะคาเดมี่สโมสร ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ในยุคบั้นปลายของอาร์เซนเวนเกอร์ ตำนานผู้จัดการทีมอาร์เซนอล โดยมักจะถูกหนีไปทัวร์ช่วงปิดซีซั่นกับชุดใหญ่เสมอ แถมถูกปล่อยตัวเก็บประสบการณ์กับฮอฟเฟนไฮม์ยักษ์ใหญ่ในลีกเยอรมัน ซึ่งทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม จนถูกนำไปเทียบคู่กับเจดอนซานโช เนลสันเป็นนักเตะที่มีเทคนิคในการเล่นดี มีความเร็ว ยิงคม ในยุคของอูไนเอเมรี่และอาร์เตต้า เขาจะถูกดันให้ลงสนามบ่อยครั้ง ฟอร์มการเล่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าหากได้รับโอกาสมากกว่านี้ เนลสันจะเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียว เหมือนครั้งที่โดนปล่อยยืมตัว ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว สิบห้า เกม ทำไป สอง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ทุกรายการ สี่ โจวิลล็อก วิลล็อกอายุ ยี่สิบ ปี เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก เป็นอีกหนึ่งในนักเตะสัญชาติอังกฤษที่ไต่เต้ามาจากเด็กอะคาเดมี่ วิลล็อกเป็นรุ่นเดียวกับรีดเนลสันที่ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ในยุคบั้นปลายของอาร์เซนเวนเกอร์ ตำนานผู้จัดการทีมอาร์เซนอล เขามักจะถูกหนีไปทัวร์ช่วงปิดซีซั่นกับชุดใหญ่เสมอ วิลล็อกเป็นนักเตะเทคนิคดี มีความเร็ว ในยุคของอาร์เตต้า เขาถูกดันลงสนามในฐานะตัวสำรองบ่อยครั้งขึ้น เนื่องจากในตำแหน่งกองกลางของทีม เต็มไปด้วยนักเตะชื่อก้องของโลก เขาจึงไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเท่าไหร่ แต่ถ้ามีโอกาสลงสนาม ฟอร์มของเขาจะดีขึ้นแน่นอน ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว สามสิบสอง เกม ทำไป สี่ ประตูรวมทุกรายการ อันดับ ห้า เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย เอ็นเคเทียอายุ ยี่สิบ ปี เล่นในตำแหน่งกองหน้า เป็นอีกหนึ่งในนักเตะสัญชาติอังกฤษที่ไต่เต้ามาจากเด็กอะคาเดมี่ เขาถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ในยุคบั้นปลายของอาร์เซนเวนเกอร์ ตำนานผู้จัดการทีมอาร์เซนอล ที่ได้ไปทัวร์ช่วงปิดซีซั่นกับชุดใหญ่เช่นกัน เอ็นเคเทียเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูง ยิงประตูดี ยุคอูไนเอเมรี่ถูกปล่อยตัวออกไป จนมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมคนใหม่ดึงตัวกลับมาช่วยทีมทันทีที่เข้ามาคุมทีม เขาสามารถเบียดดาวยิงรุ่นพี่อย่างอเล็กซองลากาเซตไปเป็นตัวสำรองได้เลยทีเดียว เขาลงตัวจริงทุกนัดในช่วงหลัง ถือเป็นดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตามอง ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว หก เกม ทำไป สาม ประตูจากทุกรายการ หก สมิธโรอายุ สิบเก้า ปี ตำแหน่งกองกลางตัวรุก เป็นอีกหนึ่งนักเตะสัญชาติอังกฤษที่ไต่เต้ามาจากอะคาเดมี่ เป็นดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นมาในยุคบั้นปลายของอาร์เซนเวนเกอร์อีกคน สมิธโรมีฝีเท้าเกินวัยในตำแหน่งกองกลางตัวรุก เขามีสไตล์การเล่นฟุตบอลที่คล้ายคลึงกับแจ็ควิลเชียร์ อดีตวันเดอร์คิดของทีม ที่มีความเก่งรอบด้าน ครบเครื่องด้วยฝีเท้า ที่สามารถขึ้นไปเป็นตัวหลักของทีมได้ แม้ปัจจุบันเขาจะมีสัญญายืมตัวกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แต่แน่นอนว่าเขาจะเป็นอนาคตของสโมสรแห่งนี้แน่นอน โอกาสน่าจะกลับไปแทนที่ตำแหน่งของเมซุตโอซิล เพลย์เมเกอร์ดีกรีแชมป์โลกกับทีมชาติเยอรมันได้อย่างแน่นอน